ให้กระตุ้นนะคือคนเรามันต้องมีหวังนะ นี่แปลกคือผมได้สมุดบัญชีมา3เล่ม ถ้าเป็นนายแปลตามหลักการได้มันเป็นการถูกนะ คือได้อะไรก็ช่างว่าได้กินได้อะไรถือว่าถูกทีนี้เราดูข้อมูลคนจะฝันเกี่ยวกับกุ้งกับอะไรเยอะมากแล้วก็นั่นเห็นไหม เขม่นตามาแล้วนะจ๊ะ
คอมเมนต์ตามมาแล้วนะจ๊ะ
นะแปลก็เขียนเอาตรงๆเอาเลขโรงงานไปเลยง่ายๆง่ายๆประมาณนี้เนาะ ถูกไม่ถูกคือเราไม่รู้ แต่ทีนี้ สินแรกใช่ไหม ถ้าถามว่าเมื่อคืนฝันไหมฝันนะ นี่คือผมมานั่งเรียงว่าอะไรกันแน่ปกติผมจะมีสมุดบัญชีธนาคารมี2เล่ม มีแค่2เลยนี้ก็เลย เอ๊ะ เมื่อคืนทำไมว่าผมไปทำอยู่ออมสินอีกเล่มหนึ่งแปลก ได้3เล่ม แล้วก็มาแก้ฝันว่าเป็นอะไร ทั้งที่ถ้าไปดูสมุด FC จำได้นะ FC จำได้นะว่าเราพูดไปแล้ว เล่มแรกมันจะ459เลขท้ายนะ
459
เล่มใหม่ที่ไปเปิดมานี่เป็น623ก็มีแค่นี้นะ แต่ในฝันบอกว่าผมไปทำมา3เล่ม หรือเราจะถูก3ตัว <laughs> อันนี้โม้อีกนะ
โม้ตลอด
ถูกไม่ถูกคือเราไม่รู้ แต่ทีนี้ สินแรกใช่ไหม ถ้าถามว่าเมื่อคืนฝันไหมฝันนะ นี่คือผมมานั่งเรียงว่าอะไรกันแน่ปกติผมจะมีสมุดบัญชีธนาคารมี2เล่ม มีแค่2เลยนี้ก็เลย เอ๊ะ เมื่อคืนทำไมว่าผมไปทำอยู่ออมสินอีกเล่มหนึ่งแปลก ได้3เล่ม แล้วก็มาแก้ฝันว่าเป็นอะไร ทั้งที่ถ้าไปดูสมุด FC จำได้นะ FC จำได้นะว่าเราพูดไปแล้ว เล่มแรกมันจะ459เลขท้ายนะ
459
เล่มใหม่ที่ไปเปิดมานี่เป็น <laughs> อันนี้โม้อีกนะ
โม้ตลอด
พูดให้กระตุ้นนะคือคนเรามันต้องมีหวังนะ นี่แปลกคือผมได้สมุดบัญชีมา3เล่ม ถ้าเป็นนายแปลตามหลักการได้มันเป็นการถูกนะ คือได้อะไรก็ช่างว่าได้กินได้อะไรถือว่าถูกทีนี้เราดูข้อมูลคนจะฝันเกี่ยวกับกุ้งกับอะไรเยอะมากแล้วก็นั่นเห็นไหม เขม่นตามาแล้วนะจ๊ะ
คอมเมนต์ตามมาแล้วนะจ๊ะ
นะ <laughs> คนที่รอเซนส์พิเศษนะ
<laughs> รอเซนมาแล้ว
น่าจะประมาณนี้นะ ก็ เบื้องต้นก็น่าจะมีจุดเดียวนะถ้าไปดูย้อนหลังที่เราทำไว้ ก็จุดนี้ก็ เดี๋ยวผมขอถอดแป๊บเดียวมันถอดสดนั้นถือว่า มองบันไดไม่ชัดก็ดูแปรปกไปเลย
เมืองเกื้องยุ่น
มันชัดมากอะแปรปกถือว่าชัดมากแล้ว ละตามตำแหน่งแหละประมาณนั้นละไม่รู้จะบอกขนาดไหนละ
บอกไปได้
บนกับ88เนาะ เลขเป็นเลขล่างอันนี้ก็3ตัวก็ว่าไปนี่ตรงนี้
ซื้อฉลากกินแบ่งนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
นะ นี่ 3ตัวนะครับ พยายามดูรัฐบาลให้ได้159 459 259ก็ว่าไป
อันสีแดงๆนั่นนะ
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเลข กำขึงว่าจะเห็นบนเป็นล่างก็เป็นล่าง 88ก็ว่าไปนะประมาณนี้
อืม
มันก็มี603อยู่ตรงนี้เห็นไหมเป็นเลขตัว L เลยเนี่ย603ทีนี้การรับมุกของหวยเนี่ยผมว่าอยู่ประมาณ นี่เห็นไหมอะไรนี่เป็นตัวแว็กสามเหลี่ยมอ่ะ ชัดเจนเดี๋ยวต้องเขียนให้อีกไม่ชัดนะนี่ คือเลขมันจะอยู่ตรงนี้ตัวต่อไปก็ ถามว่าแปรปกเราจะเข้าไหมเข้าอยู่ในนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไร คือลักษณะการกลุ่มเลขคงไม่หลุดอ่ะ03แล้วตบขึ้นบิดทางไหนก็เข้าอ่ะผมว่านะ ไม่น่าหลุดอ่ะ ให้ดูอีกครั้งอันนี้คือเป็นแบบมองง่ายๆงวดที่แล้วที่เราตั้งฐาน912 307แล้วก็ตกหวยมันจะออกแถวนี้เราบอก เพอิญ603ก็มาอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่การจัดตัวเลขเรามองดูล่างผสมบน59สมมติว่านี่ฝันเราเป็นจริงก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม ล่างผสมบนหลักร้อยเห็นไหมมาโดยธรรมชาติที่เราแปลปกอ่ะ159ที่ผมโชว์ลอตเตอรี่เลขบัญชีก็459เห็นไหม คือมันเป็นพ่วงหมดเลยนะเห็นไหม นั่นนะพูดคือเซ็นมานะนี่
คอมเมนต์ตาอีกแล้ว
เซนมานะ
โมอีกแล้วนะนี่นี่แปลกนะแปลกไหมนี่603อยู่ตรงนี้รับมุกอ่ะ59แล้วก็ดูหลักร้อยอ่ะ459คือตัวนี้เป็น6แล้วน่าจะต่อเป็นทีถ้าออก459ก็ถือว่าตรงบริบูรณ์นะ ถ้า1ก็ได้ถ้าทด 1 1ก็ได้159คือเลขฝันถ้าเลขฝันแม่นก็159แต่ตามหลักอ่ะมัน603แล้วก็ค่อม459นี่ก็ถือว่าสวยเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
ครับ
เขาเรียกตัวรับใช่ไหม คือ603 603เป็นตัว L มา แล้ว459เป็นตัวเสริมสามเหลี่ยมเข้าไปอ่ะ สามเหลี่ยมรองรับของ 603ก็เราทำสไตล์นี้เห็นไหม
งวดที่แล้วยังมีอยู่เหมือน สามเหลี่ยมทองคำ
603เป็นตัวแว็กมานี้ทีนี้เห็นไหม459จะเป็นสามเหลี่ยมรับเห็นไหม นี่ก็มีแววว่าหวยอาจจะอยู่บริเวณนี้ได้ คือการเดาแบบง่ายๆอ่ะ ข้อมูลใครชอบ59คือหาหลักร้อยเอาท่านี้059ก็ได้095ก็ได้อยู่บริเวณนี้ละคงไม่เกิน นี้ละคิดว่าไม่เกินวงนี้ จะตีกรอบยากเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรบนกับล่างมันอยู่ใกล้กันเนาะเราจะตีกรอบยาก ที่จะตีผลแถวนี้เห็นไหมก็เป็นเลขกลุ่มเดียวกันคือมี9มี1มี1มี9มี มาข้างล่างก็มี5เห็นไหม95ก็159เหมือนโซนเดียวกันหมด ถามว่าจะเป็นสมมติถ้า59มาจะเป็น259ได้ไหมได้159ได้ไหม659ได้ไหมได้495ได้ไหมได้อยู่ประมาณนี้นะคือเซตกลุ่มนี้น่า คือคิดว่า9น่าจะมานะเพราะว่า คุณง่ายอะไรนะเขาเรียกว่า แม่น้ำสแกกังอ่ะ
สะแกกัง
สแกกังกอไก่น่าจะมา ถามที่เราต้องไปดูเซนส์อย่างอื่นว่า ถามว่าคนฝันเยอะไหมได้กินกุ้งเยอะมาก กุ้งอ่ะ แล้วก็ที่เด่นชัดก็ที่น้องคุณดาวสุรินทร์ฝันว่า รถไปชนเสาเรือน บ้านเลขที่59เอาขนาดไหนอีกอะ
มีคนเอาข้าวสารมาให้หน้าบ้าน เขาบอกว่าฝันว่าเอาข้าวสาร
ถ้าหนึ่ง เอา9ท้ายก่อน9ท้ายมีกี่ตัว9ท้าย1ตัวคือ59เบื้องต้นเลย59 09 59ถามว่า49ได้ไหมก็49มันก็ได้นี่49ได้ ถามว่า69ได้ไหม49 900 900 59 59 59ได้19ได้ไหม19ได้19ได้18ได้ไหมได้18ได้ไหม11มันจะมาหรือเปล่า แต่อาจจะพอตัวรองไว้ล่างนะ ตัวไหนไม่เด่นจะไว้ล่าง11ก็มันยังถือว่ามีอยู่นะจุดนี้นะ อย่าง
แน่ <laughs> ไม่ดิน
อะไรสักอย่างแล้วล่ะ แต่ว่าถามว่า ถ้าหนึ่งอยู่ท้ายนี่ผมถ้าเป็นในหนึ่งนะ เอาถ้าฮะเอาก็ไม่กี่ตัวหรอกผมจะเขียนลองดูนะที่ผมชอบเลยเอาต่างจากมองจุดเลย91ก็ชอบ91 95 95ได้ เดี๋ยวนะ การมองเลขล่างผมมองไป เบื้องต้นมันมีไม่กี่ตัวนะพอดูไป มี88 88 87 7เดี๋ยวนะแป๊บเดียว มีแค่นี้เองนะมี77นี่ มีแค่นี้เอง ถ้าศูนย์ไม่แทรกนะถ้าศูนย์ไม่แทรกอ่ะ กรณีถ้าศูนย์ไม่แทรก ถามว่า มันมีความฝันหนึ่งที่ทำให้ผม แล้วถ้าเรามาถอดจากปกก็พอจะได้อยู่แต่เราไม่มีการกุศล นี่แหละก็น่าประมาณนี้อันนั้นน่าจะเป็นล่างนะ ถูกไม่ถูกไม่รู้คือมองประมาณนี้นะ
จ้ะตัวแดงๆนะคะ
แต่ถ้าให้ถอดรูท
แคปไว้เลย
คือไม่รู้ว่าออกไม่ออกแต่เบื้องต้นชอบประมาณนี้คือที่ดูถามว่าอีกจุดหนึ่งที่ FC ถามมาเยอะว่าศูนย์จะมาไหมเนี่ยแหละเป็นโจทย์ที่ตอบยาก ถ้ามาได้เป็นเลขล่าง
จัดให้สักหน่อย
คือมันจะเป็นเลขอะไรเขาเรียกว่ามันก็เกี่ยวกับฝันผมนะ เกี่ยวกับเงิน200ไม่รู้มันฝันอยู่2 คืนนะ
เกี่ยวกับเงิน200
แต่ผมไม่จะไม่ชอบเรื่องเงินเท่าไหร่ถ้าฝันเงินผมจะไม่ค่อยอยากซื้อ แต่ว่าถามว่าฝันทำไมต้องเกี่ยวกับเงิน200 2ก็มี00กับ20แค่นั้นเอง
เลขท้าย2ตัว
แค่นั้น
เลขท้าย2ตัว
2ตัวล่าง
2ตัวล่างเลข
ที่จะแทรก88ได้
ครับ
87ได้77ได้ก็ล่างคงมีไม่กี่ตัว
ไปหาซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ลอตเตอรี่นะ
ซื้อลอตเตอรี่นะ
คือจะมีอยู่ประมาณนี้นะเลขที่ผมมองว่าน่าจะเป็นเลขล่างคือ ที่เราวิเคราะห์ว่าศูนย์มีโอกาสจะลงล่างได้ก็มีแค่นี้เอง
จัดไปท่านผู้ชม
ก็ตัวอื่นผมก็จะชอบตัวเดียวอ่ะผมไม่เปลี่ยนใจอ่ะ
นี่
นะก็อยู่ประมาณนี้นะ
งามแท
แดงจึ่งคืงเลย
้ แดงจึงคืง
คือจะชอบอยู่ประมาณนี้อ่ะถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่ว่าชอบอันนี้ชอบส่วนตัว
ลุงป๋องก็โม้ไปเรื่อยนะครับ
โม้ให้ฟังเฉยๆ คือความเป็นไปได้ก็อยู่ประมาณนี้นะที่ว่าคิดได้ แต่ถามจริงๆก็ชอบอยู่ตัวเดียวตัวนี้ แต่ถ้าเป็นเลข 4ก็ได้เพราะว่า
มือนะคะ มองมือ
มันชอบ หมายเลขบัญชีเคยออกแล้วเมื่อคืนมาฝันเห็นหมายเลขบัญชีด้วยมันก็ ถือว่าน่าจะชัดเจนแล้วล่ะ2ตัวน่ะชัดเจนแล้วล่ะ
แดงจริงคืง
แต่ไอตัวที่หลักร้อยนี่ต้องไป เอาง่ายๆแบบนี้ว่าเอาแบบมุกใหม่มา
เอาว่า
เอาไหม ลองดู
ลองดูว่า
ถ้าเกิดสมมติ56ตัวเดียวกันนะอย่าลืมนะ
ตำแหน่งปราบเซียนบ่
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าอาจจะพลิกจากสแกกลางกับหัวกับหางนิดหน่อยเป็นอันนี้เป็นตัวกันเฉยๆคือลอตเตอรี่ก็กันไว้นิดหน่อย59กับ56คือตัวเดียวกัน คือนี้ตาม FC น่าจะรู้แล้วเนาะตัวกันนะถ้าซื้อขนาดนี้ถ้าไม่กันก็ไม่รู้จะว่าไงก็เบื้องต้นก็ถามว่าเซนส์คนฝันเยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะเราก็ต้องบวกกับเซนส์คนฝันด้วย
ใช่
แล้วก็บวกกับเราตัวเราถือว่าย้ำ2ครั้งแล้วนะครั้งแรกก็โรงงานเก่า159ครั้งที่2ก็หมายเลขบัญชีนะ รู้สึกว่าจะ2เน้นแล้วนะประมาณนี้นะสแกกังน้ำอันนี้เรือนแพต้นมะพร้าว2ต้นต้นละ4ต้นแต่ต้นละ2คู่เนาะ แล้วก็8คือป่ามีแค่นั้นนะ นอกจากถ้ากรณี0 0ไปลงล่างแล้วก็8ผ่าครึ่งไปโยนลงล่างได้นี่แนวทางมันมีแค่นี้เองนะ
แปดผ่าครึ่ง แปดผ่าครึ่งฟังนะ
8ผ่าครึ่งนะ8ผ่าครึ่งก็เป็น0 2ตัวลงล่างได้
ปราบ